ถ้าพูดถึงระบบการศึกษานะครับในเอเชียเนี่ยถามว่าระบบการศึกษาของประเทศไหนดีที่สุด ทุกคนน่าตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าสิงคโปร์ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบการศึกษาของสิงคโปร์กันครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Khingsey Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับวันนี้ทุกคนวันนี้เรามาแบบมีสาระอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบการศึกษาของประเทศสิงคโปร์กันครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องเล่าก่อนว่าผมเนี่ยได้ไปแบบมีโอกาสไปเรียนที่สิงคโปร์มาตั้งแต่เด็กนะต้องบอกต้องเล่า story เท้าความไปยาวๆก่อนเลยตั้งแต่เด็กเลยนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไปเรียนสิงคโปร์ตั้งแต่เก้าขวบนะครับเรียนยันเรียนม สี่ ครับผมม สี่ ก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนั้นอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ก็ประมาณครึ่งชีวิตนะจากเก้าขวบไป สิบแปด ระบบการศึกษาของสิงคโปร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่าระบบการศึกษาของประเทศไทยเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าจะมาเล่าของสิงคโปร์ให้ฟังและลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูเองนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะแบ่งออกเป็นสาม part ด้วยกันนะครับสาม part หลักๆด้วยกันนะครับก็คือ part ประถม part มัธยมแล้วก็ part เขาเรียกอะไรก่อนเข้ามหาวิทยาลัยคือประถมมัธยมแล้วก็ A level อันสุดท้ายเรียกว่า A level นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไปเรียนสิงคโปร์ตั้งแต่ป สาม นะครับทุกคนไปตั้งแต่กี่ขวบวะเก้าขวบทุกคนเรียนประถมยันจบมัธยมที่นู่นนะพอจบมัธยมเสร็จกลับมาต่อมหาลัยที่ประเทศไทยครับผมก่อนอื่นเลยเราจะพูดถึงประถมที่สิงคโปร์ก่อนเขาเรียกอะไรประถมศึกษาประถมศึกษาที่สิงคโปร์ก่อนนะครับทุกคนก็คือ primary school นั่นเองที่สิงคโปร์นะครับต้องบอกก่อนว่า primary school เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยมีอะไรที่แปลกแหวกแนวมากนะครับผมก็คือจะเป็น standard ทั่วไปทุกเด็กทุกคนเรียนเหมือนกันหมดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กทุกคนเรียนถึงประถมหกป หกอ่ะสิ่งที่สำคัญก็คือหลังจากจบป หก เนี่ยเด็กทุกคนต้องสอบ พี เอส แอล อี นั่นเองนะครับซึ่งย่อมาจาก Primary School Leaving Examination นะครับซึ่งไอการสอบครั้งนี้มันจะสอบด้วยกันทั้งประเทศสอบวันเดียวกันสอบพร้อมกันทั้งประเทศนะครับแล้วสอบอันนี้เสร็จเนี่ยผลสอบของเนี้ยสามารถยื่นเข้ามัธยมศึกษาโรงเรียนไหนก็ได้ในสิงคโปร์นะครับก็คือใช้ระบบแบบ one system เลยอะทุกคนก็สอบอันเดียวสามารถยื่นเข้าได้ทุกมัธยมเลยถ้าคะแนนคุณถึงนะมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็คือสอบ พี เอส แอล อี สอบ พี เอส แอล อี เสร็จถ้าคะแนนคุณถึงก็ได้เข้ามัธยมที่ที่ต้องการที่ชอบที่คุณแบบว่า เล็งไว้อะนะแต่ทีนี้เนี่ยผมจะพูดจากสิ่งหนึ่งที่แบบแตกต่างมากเลยนะในประถมผมคิดว่าแตกต่างมากๆเลยคือเวลาการเรียนชั่วโมงการเรียนคือตอนประถมเนี่ยผมจำได้ว่าตอนไปสิงคโปร์เนี่ยโคตร happy เลยเรียนแค่ครึ่งวันอะทุกคนเรียนแค่ถึงบ่ายโมงอะบ่ายโมงครึ่งเนี่ยปล่อยกลับบ้านไปแล้วปกติเนี่ยเด็กที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีชมรมตั้งแต่ประถมเลยนะครับมันเหมือน require เลยอะให้เด็กเข้าชมรมอะก็เรียนถึงบ่ายครึ่งบ่ายครึ่งพักถึงบ่ายสามเสร็จแล้วบ่ายสามเนี่ยไปซ้อมบาสตอนนั้นผมเล่นบาสนะเป็นแบบนักกีฬาโรงเรียนบาสเกตบอลนะครับผมที่เห็นหลักๆนะที่แตกต่างจากเมืองไทยมากที่สุดนะคือชั่วโมงการเรียนคือเขาปล่อยไวมากปล่อยเรียนไวมากตั้งแต่บ่ายครึ่งอ่ะเมืองไทยนะปล่อยปล่อยกี่โมงวะสี่โมงเออตากล้องบอกมานะครับสี่โมงเมืองไทยเนี่ยเรียนตั้งแต่ประถมนะปล่อยสักสี่โมงคือเรียนเรียนเยอะมากอ่ะลองลองคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเรียนอะไรเยอะขนาดนั้น ทีนี้ครับทุกคนมาถึง part ยากกันคือ part ที่จะตัดสินชีวิตเลยอ่ะมัธยมเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มแบ่งแยกสไตล์ของเด็กแล้วต้องบอกก่อนว่าไอ้ พี เอส แอล อี ที่เราสอบตอนเบื้องต้นเนี่ยมันจะเป็นคะแนนนะครับเต็มสามร้อยตอนนั้นผมสอบได้สองร้อยยี่สิบสองประมาณสองร้อยยี่สิบสองถือว่าถือว่าดีไหมก็ก็ดีพอสมควรนะค่อนข้างโอเคนะทีนี้ครับไอ้คะแนนเนี่ยมันสามารถเข้าโรงเรียนได้สมมติเนี่ยผมจะเขียนใน iPad ให้ดูนะมันจะสามารถเข้าโรงเรียนได้แต่ในโรงเรียนนั้นน่ะจะแบ่งออกไปเป็นอีกสามประเภทปกติแล้วนะเขาจะเซตคะแนนไว้สามระดับด้วยกันอ่ามันเริ่มมันเริ่มยากตรงนี้แหละมันเริ่มยากตรงมัธยมนี่แหละทุกคนมัธยมนะสมมุตินะผมให้อ่ามัธยม A ผมเรียกว่ามัธยม A นะครับทุกคนผมจะแยกออกไปเป็นสามสายนี่เขาเรียกสามสายนี้กันว่าอย่างแรกเลยนะที่ดีที่สุดเขาเรียก Express อ่าอันต่อไปนะครับ normal normal แล้วก็อันต่อไปนะครับจะเป็น normal technical นี่นะอันนี้แหละคือที่แตกต่างแตกต่างจากประเทศไทยนะครับก็ตอนนั้นคะแนนผมได้สองสองสอง สองสองสองนะทุกคนคะแนนตอนนั้นได้สองสองสอง พี เอส แอล อี นะคะแนนตอนสอบสอบจบประถมนะทีนี้ในการที่จะเข้า Express เนี่ยบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะตั้งไว้ที่ประมาณผมสมมุติแล้วกันสองร้อยสามสิบอ่ะ normal เขาจะตั้งที่สองร้อยสิบแล้วกันอ่ะ normal technical เขาตั้งสักหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วกันอ่ะประมาณนี้ถ้าคะแนนผมสองสองสองเนี่ยผมจะไม่สามารถเข้า Express Course ของ A ได้นะครับของมัธยม A ได้แต่ถ้าคะแนนสองสองสองเนี่ยจะสามารถเข้า normal กับ normal technical ได้นะทุกคนทีนี้ผมจะมาอธิบายว่า Express normal กับ normal technical เนี่ยต่างกันยังไงก่อนอื่นเลย Express เนี่ยผมจะบอกว่ามันจะเรียนจบภายในสี่ปีส่วน normal เนี่ยจะเรียนจบภายในห้าปีมันจะแตกต่างกันมากๆนะทุกคนสี่ปีกับห้าปีเนี่ยซึ่ง normal กับ Express เนี่ยเรียนนะเนื้อหาเหมือนกันเป๊ะๆเลยเหมือนกันแบบเหมือนลอกมาเลยเรียนเหมือนกันแต่แค่ Express เนี่ยจะเรียนเนื้อหาเดียวกันอะจบไวกว่าภายในสี่ปีส่วน normal เนี่ยจะเรียนเนื้อหาเดียวกันเนี่ยจบช้าหน่อยภายในห้าปีสำหรับเด็กที่แบบ หัวช้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วน normal technical เนี่ยจะจบ สี่ ปี แต่ว่าเนื้อหาที่เรียนเนี่ยจะไม่ค่อยไปทาง academic ละ จะจะแยกออกไปอีกนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียนอะไรเป็นหลัก แต่ถ้าถ้าเท่าที่จำได้นะ เรียนแบบการช่างใช้ technical ซะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเรียนไปทางด้าน academic นะ ไม่ค่อยเรียนทางด้านทฤษฎีวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ไม่ค่อย Express จบ สี่ ปี Normal จบภายใน ห้า ปี ทีนี้เนี่ยภายใน Express กับ Normal เนี่ยสมมติว่าตอนแรกเนี่ยคะแนนผมไม่ถึง Express ใช่ไหมผมเข้ามา Normal ในระหว่างปีนั้นๆ ที่เรียนในมัธยมเนี่ยถ้าการเรียนผมดีขึ้น ผมจะสามารถอัปเกรดตัวเองขึ้นไป Express และสามารถจบภายใน สี่ ปีได้ครับ แต่การเรียนต้องดีและต้องได้รับการอนุมัติจากอาจารย์นะครับผม ส่วน normal technical เนี่ยถามว่าสามารถขึ้นมา normal ปกติได้ไหม สามารถขึ้นได้เหมือนกันครับ process เดิมเลยครับ ก็คือถ้าเกรดดี การเรียนดี ก็จะสามารถขึ้นมาได้โดยการอนุมัติจากอาจารย์ครับผม ทีนี้มาถึงการเลือกสายกัน ผมเชื่อว่าในเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีพวก ถ้าเท่าที่ได้ยินมาก็มีพวกสายวิทย์คณิตสายสายศิลป์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ส่วน Singapore เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สอง แบบครับผม ก็คือวิทย์เขาเรียกว่า combined science กับ pure science อ่ะ เราจะมีทางเลือก สอง แบบนะ ให้เลือกคณิตแบบไหนกับให้เลือกวิทยาศาสตร์แบบไหน วิทยาศาสตร์เนี่ยมี choice ให้เลือก สอง แบบก็คือ combined science กับ pure science combined science เนี่ย combined science แปลว่า combine รวมรวมวิทยาศาสตร์ มันจะง่ายกว่า pure science ครับ pure science เนี่ยมันจะเลือกเหมือนเป็นวิชาวิชาหนึ่งเลย สมมติผมเรียน bio อย่างเงี้ย bio ถือว่าเป็นวิชาวิชาหนึ่งเลย สมมติผมเลือก chemistry อย่างเงี้ย chemistry ถือว่าเป็นวิชาวิชาหนึ่งเลย แบบลงลึกไปเลยแต่ละวิชา แต่ combined science เนี่ยเรียนทั้ง bio ทั้ง chemistry ทั้ง physics นะครับ เรียนด้วยกันรวมกัน แต่ว่าเรียนเนื้อหาน้อยครับ แต่ว่า สาม วิชาเนี้ยรวมกันเป็นวิชาเดียว นับเป็นเครดิตเดียว ประมาณนั้นครับทุกคน ทีนี้มาเลือกทางด้านคณิตศาสตร์ครับผม คณิตศาสตร์เนี่ยจะมี สอง แบบก็คือ E-Math กับ A-Math E-Math เนี่ยทุกคนต้องเรียนอยู่แล้ว E-Math เหมือน normal math เลยครับ คือคณิตพื้นฐานปกติ ส่วนบางคนเนี่ยที่เกรดวิชาคณิตดีเนี่ยเขาจะยอมให้เราเรียนเพิ่มครับ เรียนเป็น A-Math เพิ่มขึ้นอีกวิชาหนึ่งครับ A-Math ก็คือ additional mathematics นะครับผม ทีนี้ครับไอการเลือกวิชาแยกสายออกไปอย่างเงี้ย มันเลือกตอนไหน มันเลือกตอนม สอง ครับทุกคน แสดงว่าตอนม หนึ่ง ถึงม สอง เนี่ยเกรดเราต้องทำให้ได้ดีครับ เราถึงจะได้เลือกวิชาที่เราต้องการครับ สมมติผมชอบคณิตเนี่ย ผมต้องทำเกรดคณิตให้ดีเพื่อที่จะได้เรียน A-Math ครับจำได้เลยตอนที่เรียนมัธยมเนี่ย ในการที่ได้เรียน A-Math เนี่ยคือเป็นอะไรที่ proud มากทุกคน เป็นอะไรที่แบบโคตร proud นะม หนึ่ง ถึงม สอง เนี่ยเขาจะให้เรียนกับครูประจำชั้นคนเดียวกันก่อน ทีเนี้ยพอขึ้นม สาม ถึงม สี่ เนี่ยเราจะได้เลือกสายแล้วว่าเราจะไป Pure Science Combined Science A-Math ด้วยหรือว่าเรียนแค่ E Math อย่างเดียว แล้วไม่เรียน A Math ประมาณนั้นครับทุกคน ทีนี้พอขึ้นม สาม เนี่ย มันจะเป็นช่วงเตรียมสอบเข้า A level แล้ว อันนี้เริ่มยากละทุกคนคืออ่ะแล้วสอบข้อสอบหนึ่งที่เราเรียกว่า จี ซี อี O Level Examination นะครับ ซึ่งข้อสอบเนี้ยจริงๆเขารองรับทั่วโลกนะเขาเรียกว่า จี ซี อี Cambridge O Level นะมันมันมาจาก Cambridge เลยนะก็คือมาจากอังกฤษ เวลาสอบข้อสอบเนี้ยเขาจะส่งไปตรวจที่อังกฤษนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผลสอบของข้อสอบเนี้ยมันรองรับทั่วโลกเลยนะอ่ะซึ่งข้อสอบนี้สำคัญยังไงนะครับผมผมจะไม่ลง detail นะว่ามันสอบยังไงมันอะไรยังไงนะ แต่ว่ามันจะนับเป็นคะแนนครับผมยิ่งคะแนนน้อยยิ่งดีเหมือนกอล์ฟเลย สมมุติเราได้ A เนี่ย เอ หนึ่ง เอ สอง บี สาม บี สี่ ผมจะให้ดูประมาณนี้นะ สมมติคณิตผมสอบได้ เอ หนึ่ง ผมก็จะได้ หนึ่ง คะแนน สมมติวิทยาศาสตร์ผมสอบได้ เอ สอง ก็จะได้ สอง คะแนน ภาษาอังกฤษผมสอบได้ บี สี่ ก็จะได้ สี่ คะแนน รวมกันเป็นทั้งหมด เจ็ด คะแนนนะ มันเป็นคะแนนที่เอาไปยื่นเข้าการศึกษาระดับถัดไปครับทุกคน ที่ผมบอกไปคะแนนยิ่งน้อยยิ่งดีอ่ะตอนแรกที่เราพูดไปใช่ไหมเรามี สาม ระดับด้วยกันถูกไหมครับ Express เนี่ยก็จะสอบ O level O level เนี่ยมันสามารถเอาไปยื่นเข้า Junior College ได้ ซึ่งเขาเรียกอะไรความฝันของทุกคนนะครับในสิงคโปร์เนี่ยเขาอยากไปที่ไหนกัน เขาอยากไป เจ ซี ครับผม เพราะว่าไป เจ ซี เนี่ยแล้วจะสอบเข้า A level examination ได้ครับ ซึ่ง A level เนี่ยย่อมาจาก Advanced Level เมื่อกี้เราสอบ O level ถูกไหม O level ย่อมาจาก Ordinary Level ก็คือ level ธรรมดา ส่วน A level เนี่ยย่อมาจาก Advanced Level ก็คือจะ Advanced กว่าจะยากกว่า ซึ่งยากมากๆนะทุกคน ผมเนี่ยเรียนถึง Express นะ จบ สี่ ปี สอบ O level เสร็จกลับมาต่อมหาลัย A B A C ที่ไทยครับ ทีเนี้ยไอ O level เนี่ย สี่ ปีที่สิงคโปร์นะ มัธยม สี่ ปีที่สิงคโปร์เทียบเท่าม หก ที่ไทยนะครับผม ก็คือสอบ O level เสร็จสามารถเข้ามหาลัยมหาลัยไหนก็ได้ที่ไทยนะ ไม่แน่ใจว่ามหาลัยไหนก็ได้หรือเปล่า แต่เข้า A B A C ได้ เมื่อกี้ผมบอกไปว่าความฝันของเด็กสิงคโปร์ทุกคนต้องเข้า A level ใช่ไหม เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าครับ ที่เราจะขึ้นไป University ได้ครับ ซึ่งในการขึ้นไป University เนี่ยมันรองรับทั่วโลกนะ สมมติคุณสอบ A level เนี่ย สมมติคุณสอบ A level ในสิงคโปร์เนี่ย แล้วคะแนนคุณดีเนี่ย คุณสามารถสมัครเข้า Oxford Cambridge อะไรพวกนี้ได้เลย เพราะว่าองค์กรเนี้ยมันรองรับทั่วโลกนะครับทุกคน A อ่า Cambridge เนี่ย จี ซี อี Cambridge นะครับผม เป็นการสอบที่รองรับทั่วโลก และมันสามารถเข้า เอ็น ยู เอส ได้ครับ National University of Singapore นะครับ ก็คือมหาลัย top top เลยนะครับผม ประมาณนั้นครับ เจ ซี เอาละครับ จบแล้วครับ การศึกษาของสิงคโปร์ก็จะมีคร่าวๆประมาณ ประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้ แต่ลงแต่ไม่ได้ลง detail ให้ลึกขนาดนั้นนะนี่เล่าประมาณคร่าวๆก่อนนะครับทุกคน ซึ่งในการเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเห็นว่าแตกต่างจากเมืองไทยนะคือชั่วโมงการเรียนของสิงคโปร์เนี่ยจะน้อย แต่ผมไม่รู้นะว่าเนื้อหาที่เรียนกันเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือคล้ายๆกันไหมแต่ว่าเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยจะเรียนไม่ค่อยนานครับเรียนส่วนใหญ่เรียนถึงบ่ายโมงบ่ายสองเฉพาะช่วงสอบเท่านั้นนะที่อาจารย์จะเพิ่มชั่วโมงเรียนไปเป็นบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นอะไรประมาณนี้ครับสมมติก่อนสอบ O level เนี่ยเขาจะเพิ่มชั่วโมงเรียนเป็นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นอะไรประมาณนี้ครับส่วนทำไมเขาถึงเรียนชั่วโมงเรียนน้อยอย่างที่ผมบอกไปครับเขาเนี่ยอยากให้เด็กนักเรียนเนี่ยไป เข้าชมรมไปแบบมีกิจกรรมนอกห้องเรียนซะมากกว่าครับแล้วเขาให้คะแนนตรงนั้นอะมาอยู่ในคะแนนที่จะเอาไปสอบต่อด้วยการศึกษาสิงคโปร์ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนใครสงสัยเรื่องไหนก็คอมเมนต์ลงมาถามกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่นะครับของช่องเรายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและถ้ามีเวลานะครับกลับไปย้อนดูคลิปหลังๆกันด้วยนะครับตั้งใจทำนะครับผมและเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมม้าน่าจะถึงก่อนนะครับเพราะว่าลาไปก่อนม้าถึงทีหลังไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มาถึงที่หลัง
ไอ้เหี้ย
เอ้าเดี๋ยวแหละ
จบเลย จบเลยเอาแค่นี้เหรอ